문 열지 마, that's a rough day.
You up against me, that's a rough day. เธอจะมาต้านฉันเหรอ งั้นวันนี้ก็หนักหน่อยนะ
So take a look 나를 기억해 queen.
So take a look, better recognize a queen. เพราะงั้นก็มองดูซะ หวังว่าจะดูออกนะว่าใครอะตัวแม่
When I go, it's for go, get it cool.
Yeah, they cool, but I'm cold. ใช่พวกเขาน่ะอาจจะเป็นแค่สายลมพัดเย็นๆ แต่ฉันน่ะเป็นความหนาวเหน็บที่แท้ เป็นการเล่นคำระหว่าง cool กับ cold นะคะ cool แปลว่าแบบอากาศเย็นๆ สบายๆ แต่ cold หมายถึงแบบหนาวเหน็บเลย เขาก็เอามาเล่นคำ แล้วก็หมายถึงว่า cool ที่แปลว่าเท่ โอ้ยพวกเขาอะอาจจะแค่แบบเท่ๆ เก๋ๆ แต่ฉันน่ะอำมหิตจ้ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตาจะมาแปลเพลง More นะคะของ KDA นั่นเองนะจ๊ะ รู้หรือเปล่าว่าวง KDA เนี่ยย่อมาจาก Kill Death Assist นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นสถิติในเกมเนาะ พวกเกมสไตล์ MOBA ที่เราเล่นเขาก็จะมีขึ้นว่า Kill ไปกี่ตัวแล้ว ตายไปกี่ครั้งแล้ว แล้วก็ Assist ก็คือร่วมฆ่าไปกี่ครั้งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มแปลเพลงกันเลยค่ะ
KDA. Should we show 'em how we do it every day?
KDA เขาก็พูดชื่อวงของเขานะคะ Should we show them how to do it every day? โชว์ให้พวกเขาดูหน่อยไหมล่ะว่าวันๆพวกเราอะเลิศขนาดไหน ตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าโชว์ให้พวกเขาดูหน่อยนะว่าวันๆพวกเราทำอะไรทำยังไงเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาโชว์ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง แต่คือแบบวันๆเนี่ยพวกฉันเป็นยังไงอะเอาให้มันดูหน่อยสิแล้วก็ตรงนี้นะคะ apostrophe em ออกเสียงว่า m ก็จะย่อมาจาก them นะคะ เป็นสแลงของ them ที่แปลว่าพวกเขานั่นเองค่ะ Let's get it เอาเลย
Kali that girl, Kali go girl, Kali gon' stop, Kali gon' swerve, Kali.
Akali that girl, Kali go girl. Akali คนนี้นี่แหละ Kali คำรามแล้ว Kali don't stop, Kali don't skirt. Kali ไม่หยุด Kali ไม่ล้อฟรีนะคะ ที่เขาร้องว่า Kali go girl ตรง grr ตรงนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นคำศัพท์ที่มีความหมาย แต่มันเป็นเสียงนั่นเอง เหมือนแบบเสียงคำรามแบบ คำรามแบบว่าทำให้ศัตรูกลัวเหมือนเวลาเสือหรือว่าสิงโตคำรามหรือแม้กระทั่งแบบหมาแมวอะอย่างเงี้ยเขาจะเขียนว่า grr ออกเสียงว่า girl skirt เนี่ยนะคะก็คล้ายๆกันเป็นสแลงศัพท์ใหม่ แปลว่าแบบออกตัวแรงเวอร์แบบระวังหน้าแหกนะล้อฟรีคาริเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ล้อฟรีนะจ๊ะ ฉันเนี่ยไม่ได้เก่งแต่ปาก ฉันไม่ได้แค่ออกตัวแรงเฉยๆแต่ฉันอะแรงจริงจ้ะ
Get a job, Kali go to work. 뜨거워 언제나 don't get burned. 넘쳐.
Kali got a job, Kali go to work. คาริมีภารกิจ คาริมีเรื่องต้องจัดการ Always on fire, don't get burned. ร้อนแรงเสมอระวังจะโดนไฟลวกนะจ๊ะ ซึ่งประโยคตรงนี้นะคะ Always on fire, don't get burned ก็เป็นประโยคที่แชมเปี้ยนตัวใหม่นะคะเซราฟีนพูดเมื่อใส่ skin ตัวใหม่ skin KDA All Out นั่นเองเซราฟีนพูดว่า
Akali, I'm always on fire, so don't get burned.
More than a buffet 죽여주잖아 like a buffet.
I'm giving you more than a buffet. ฉันจะจัดให้เธอชุดใหญ่ยิ่งกว่าบุฟเฟ่เลย I'm slaying all day like I'm Buffy. ฉันน่ะฟาดทั้งวันอย่างกับแม่สาว Buffy เลย ตรงนี้นะคะเขาพูดถึงหนังเรื่อง Buffy the Vampire Slayer นะคะ Buffy เนี่ยเขาก็เอาไว้เรียกสาวโหด สาวดุอำมหิตแบบ fierce เวอร์โหดเวอร์เขาก็อาจจะเรียกว่า oh, that girl is Buffy.
누가 감히 on my hotbed 그 문 열지 마 that's a rough day.
I skirt in and school on my Huffy. ซิ่งไปบนรถ Huffy ของฉัน Huffy เนี่ยเป็นยี่ห้อรถจักรยานของอเมริกานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอาคาลีเนี่ยเขาจะขี่มอไซค์นั่นเอง แต่ว่าประโยคนี้เนี่ยมันคล้องจองมาจาก Buffy เขาก็เลยใช้ Huffy มาให้มันคล้องจองกันไม่ได้หมายถึงว่าแบบปั่นจักรยานจริงๆ แต่คือหมายถึงแบบว่าซิ่งซิ่งดูแบบเป็นลุคแบบขี่ๆอะไรเงี้ยเนาะ You up against me, that's a rough day. เธอจะมาต้านฉันเหรอ งั้นวันนี้ก็หนักหน่อยนะ
I'm giving you more 'cause I'm greater than 필요 없는 시험들 다 뿐이미.
I'm giving you more than 'cause I'm greater than. ฉันจัดให้เธอยิ่งกว่า เพราะว่าฉันน่ะมันเลิศยิ่งกุย ยิ่งกุยเนี่ยเป็นศัพท์ที่แต่ชอบพูดกับเพื่อน มันขั้นกว่าของความรู้ยิ่งกว่าแล้ว แล้วก็แบบ ยิ่งกุยอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เลยเอามาใช้อ่ะเนาะ <laughs> I don't do mathematics, I hated them. ฉันไม่มามัวคิดเลขหรอกนะ เกลียดสุดๆเลย
All of my numbers are talking babe. 부루마법 message monopoly.
But all of my numbers are talking, babe. อันนี้คือฟ้องว่าฉันนะเก่งแค่ไหน คือเธอไปดูสถิติที่ฉัน kill มาสิ เก่งแค่ไหน อันนี้ก็อาจจะอิงเหมือนในเกมว่าแบบฉันเนี่ยคือ kill แบบดูตัวเลขในจอก็ได้ kill เยอะเวอร์อะไรอย่างงี้ เออ Got money like Mrs. Monopoly. เงินล้นทะลักอย่างกับเป็นเจ้าแม่เกมเศรษฐี
종이 돈이나 real money 필요 없대 너네들이 만든 돈.
Got more like I'm doing addition, real money. หาตังค์ได้มากเหมือนได้โบนัสเงินเพียบ And I don't need no one to give me permission. และฉันก็ไม่ต้องขออนุญาตใครด้วยนะ ก็คือหมายถึงว่าเขาว่าฉันอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องมารอใครมาบอกฉันว่าต้องทำอะไร ฉันแบบทำตามใจตัวเอง
Go get it, go get it, go get it. The mission 눈을 못 대 못 그래 너도 그래 'cause I got it different.
Go get it, go get it, go get it, the mission. ไปทำไปทำมันไปทำมันเลยทำภารกิจนั้น You never look at me and say something's missing. ไม่เคยมีครั้งไหนหรอกที่เธอมองมาที่ฉันแล้วบอกว่าฉันไม่เลิศ 'Cause I got it different. เพราะว่าฉันอะไม่เหมือนใครยังไงล่ะ
All I'll ever know, Is life upon the throne.
All I ever know ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันจะรับรู้ is life upon a throne คือชีวิตที่อยู่บนบัลลังก์ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่รู้อะไรเลย รู้แค่สิ่งนี้ แต่เขาหมายถึงว่าทั้งชีวิตเขาเนี่ยพุ่งเป้าไปที่การเป็นคนที่เก่งที่สุด เป็นคนที่เลิศที่สุดนั่นเองค่ะ
시작하면 끝을 보는 거야. You want more.
I don't do the middle or a little ฉันน่ะไม่เคยทำอะไรนิดๆหน่อยๆ ครึ่งๆกลางๆหรอกนะ You want more ถ้าเธออยากได้มากกว่านี้แล้วก็
Now I got it, so here you go. You look like you could use some more.
Now I got it, so here you go. Let's go. รู้ไว้ว่าฉันน่ะมีให้ เพราะงั้นก็เอาไปเลย เอาเลย You look like you could use some more. ดูเหมือนว่าเธอน่ะน่าจะต้องการมากกว่านี้อีกนะ
Now I got it, it never running low. Yeah, I got more than enough and it up and away.
No, I got it and never running low. รู้ไว้ว่าฉันน่ะมีให้และมีไม่เคยหมด Yeah, I got it more than enough. Add it up and away. ใช่ ฉันน่ะมีมากเกินพอ ยิ่งกว่าเกินพอเป็นไหนไหน
You know I got it like boom, boom, blow your mind. Never giving less, and it's how it'll stay.
You know I got it like bomb bomb blow your mind. เธอก็รู้ว่าฉันน่ะมีเยอะ ถ้าเธอรู้เนี่ยสมองเธอคงจะระเบิดระเบิดไปเลย Never giving less and that's how it stay. ไม่เคยจะให้น้อยและไม่หยุดโถมให้แบบนี้
You know I got it like all day, all the time.
You know I got it like all day all the time. เธอก็รู้ว่าฉันมีให้แบบนี้ทั้งวันทุกเวลา ตรงนี้เนี่ยที่เขาคุยกันว่า more มากกว่ามากขึ้น พูดถึงในเกมเนี่ยเขาก็หมายถึงว่าเขาเนี่ยเก่งมาก อาจจะเป็นตัวแบกทีมเวอร์ฉันเนี่ยเลิศมาก kill เยอะเวอร์ดูสถิติฉันก็รู้เลย แต่ว่าก็ยังเก่งได้มากกว่านี้อีกนะ เธอก็รู้อะไรอย่างนี้
When I go, it's for gold, get it cool.
When I go it's for go. เวลาฉันทำอะไรนะ่ะฉันไม่ทำเล่นๆ หรือว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงในเกมก็ได้นะ เหมือนเวลาที่ถ้าเราเป็นตัวฟาร์มในเกม แล้วก็ต้องเข้าไปฟาร์มเพื่อที่จะได้เงินได้โกในเกมไปซื้อของนั่นเอง เวลาที่เขาเข้าไปเนี่ยฉันไม่ได้ไปทำอะไรเล่นๆ ฉันไปฟาร์มเอาเงินเพื่อที่ฉันจะได้เงินนำแล้วก็มา kill แกนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ตาเดานะ เพราะว่ามันสามารถพูดถึงแบบนั้นได้นะคะ Yeah, they cool but I'm cold. ใช่พวกเขานะ่ะอาจจะเป็นแค่สายลมพัดเย็นๆ แต่ฉันน่ะเป็นความหนาวเหน็บที่แท้ เป็นการเล่นคำระหว่าง cool กับ cold นะคะ cool แปลว่าแบบอากาศเย็นๆ สบายๆ แต่ cold หมายถึงแบบหนาวเหน็บเลย เขาก็มาเล่นคำแล้วก็หมายถึงว่า cool ที่แปลว่าเท่ โอ้ยพวกเขาอะอาจจะแค่แบบเท่ๆ เก๋ๆ แต่ฉันน่ะอำมหิตจ้ะ แล้วก็ประโยคตรงนี้เนี่ยเซราฟีนนะคะ เมื่อใส่skin KDA All Out ก็พูดประโยคนี้เหมือนกันนะคะว่า
Kai'Sa, you're cool, but I'm cold.
But I'm cold, I don't fit In the mode, I'm a
I don't fit in the mold. ฉันมันนอกกรอบ ฉันไม่ตามใคร I'm a rebel. ฉันน่ะมันกบฏ
rebel. I don't do what you say, making moves. I don't
I don't do what you say. ฉันไม่ทำตามที่เธอบอกหรอกนะ Making moves I don't wait. อยากทำอะไรก็ทำไม่มัวรีรอ
Wait while I smile in your face. I got different DNA.
While I smile in your face. เมื่อฉันยิ้มต่อหน้าเธอ I got different DNA. ฉันน่ะคนละสายพันธุ์กับเธอเลยอะอันนี้เขาพยายามจะบอกว่าเขาน่ะแตกต่างจากโอ๊ยฉันน่ะไม่เหมือนเธอหรอกฉันน่ะเลิศกว่าเยอะ แล้วถึงขั้นบอกว่าคนละสายพันธุ์คนละ DNA ก็คือโอ๊ยกระดูกคนละเบอร์เลยจ้ะเธอไม่ได้แม้แต่จะเสี้ยวอะไรของฉันเลย เออคือขิงเวอร์
Than the top, that's me. Come take a look before falling at my feet.
What's higher than the top? That's me. อะไรที่อยู่เหนือกว่าจุดสูงสุดน่ะเหรออ๋อฉันเองจ้ะ
Evelyn, what's higher than the top? That's me.
Come take a look before falling at my feet. มายนมาดูฉันซะสิ ก่อนที่จะร่วงไปที่แทบเท้าของฉัน
조용히 몸을 숙여봐. So take a look, 나를 기억해요, queen.
Cause that's the only drop there will be. เพราะว่าพวกนั้นก็ได้แต่ศิโรราบแทบเท้าเท่านั้นแหละ So take a look, better recognize a queen. เพราะงั้นก็มองดูซะ หวังว่าจะดูออกนะว่าใครอะตัวแม่
Hey Ari, take a look and recognize a queen.
All I'll ever know is life upon the throne. 시작하면 끝을 보는 거야. You want more? No, I got it, so keep go. You look like you could use some more. No, I got it, never running low. Yeah, I got more than enough, and it up and away. You know I got it like bum bum, blow your mind. Never giving less, and it's how it'll stay. You know I got it like all day, all the time. Way out，感觉犹如海浪的 way now。
Way out ทางออก Feel like an ocean on the wave now. รู้สึกเหมือนมหาสมุทรที่มีคลื่นแรงอยู่
不断往前，Oh you never way down. This is how I do it every day. Wow, wow.
Feeling like I'm floating, never weighed down. รู้สึกเหมือนฉันนั้นล่องลอยอยู่ ไม่มีสิ่งใดมาถ่วงลง คือเขาจะบอกว่าเขาเลิศมากเขาแบบอยู่เหนือเวอร์ อะไรใด ๆ ก็จะมาถ่วงเขาลงไม่ได้แล้ว
Never weighed down.
This is how we do it every day. Wow. นี่แหละคือสิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวัน
这一路上的奇迹都记住了你的每
But I know, I know. แต่ฉันรู้ รู้ดี You want some more. ว่าเธอต้องการได้มากกว่านี้ หรือว่าเธออยากจะเห็นฉันแผลงฤทธิ์มากกว่านี้
一个瞬间，无比的耀眼。
I know, I know you want some more.
I know what you've been asking for. ฉันรู้มาตลอดว่าเธอร่ำร้องอยากได้อะไร I know, I know you want some more. ฉันรู้ ฉันรู้เธอต้องการมากกว่านี้
准备好就一起走，Giving it all.
If you're ready, let's go, giving it all. ถ้าเธอพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ทุ่มลงไปให้หมดเลย
No, I got it, so here you go. You look like you could use some more. No, I got it, never running low. Yeah, I got more than enough, add it up and away. You know I got it like boom, boom, blow your mind. Never getting less, and it's how it'll stay. You know I got it like all day, all the time.
นี่นะคะก็เป็นแปลเพลง More ของ KDA นั่นเอง ไอตาเนี่ยไม่ได้เล่น League of Legends นะคะ แต่ว่าไอตาเนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาเนาะหวังว่าจะครบถ้วนแล้วก็ถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ เขาบอกว่าเต็มอัลบั้มของ KDA เนี่ยกำลังมานะ แต่ก็แอบเข้าไปดูมี list รายชื่อเพลงมาแล้วเรียบร้อยเลยตื่นเต้นมากๆ รอฟังเต็มอัลบั้มนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ตาด้วยนะคะ ถ้าอยากให้แปลเพลงไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างเนาะ จะได้ดูว่าเพลงไหนที่เพื่อนๆอยากดูอยากฟังเนาะอยากรู้ความหมายแต่จะจัดมาให้เลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆสำหรับวันนี้ตาไปแล้ว บ๊ายบาย เย้สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.